ฮะทะเบียนรถนี่ออกดูปะต้องทะเบียนนี่ออกดูมาทะเบียนนี่
เนี่ยแบบผู้เฒ่าเลยเหรอ
อ่าเห็นปะครับผมเฮ้ย
นี่เลขหารบ่นี่
เออ
นี่เลขหนึ่งว่านี่
เออหนึ่งห้าป่ะ
เออหนึ่งหานี่เลขเจ็ด
โอ อืมเอาโอเค
จักสิแม่นบ่แม่นหรอกวะ
แมน
นี่เห็นบ่นี่อามันวะ
เออ
มันขึ้นไปนี่แล้วมันขึ้นไปนี่นี่
อ่า
เลขหาว่าเอาอามันตายเดียวแม่นบ่นั่น
อ่าเอา
อืมแม่นบ่
เออ
อามขึ้นว่าวะ
แมนหนึ่งหาเอาโอเค อ่านะครับท่านผู้ชมนะเลขฝาโลงนะครับ ไม่มีนะครับ เลขฝาโลงบ่เห็นเด้อนะครับแล้วเบิ่งมะเขือไหม
นี่นี่
ตัวตัวไหนตัวไหนไงคิดว่าตัวไหน
เพิ่นว่าเท่านั้นว่ามีหนึ่งมีหาปะนะเออแม่นว่าดอก
หนึ่งหา เออ เอาแค่ว่าไงไงเบิ่งเบิ่งเป็นตัวไหน
โอ้ยก็สามหาวะ
สามหา
แม่น
เออก็ว่าอยู่
แม่นว่าจะว่า
อืม
แล้วแต่มักดอกเนาะ
ลอง
แล้วแล้วแต่ดวง
ลองลองตีดังเกมลองดูเออ
สิบหามันเข้าตาหมากเด้อ
เขาถ้ามาก็เราดอก
เออ
สิบห้านะ
เออ
สิบห้าเขาตาหมากบ่
เออ
แม่นเขาเขาห้อยยา
อ๋อ
ว่ายาว่ายา
ห่อยาเล่า
เอ้ยคิดตัวไหนขอยคิดสิบหาวะ
โอ้เท่านั้นว่าคิดว่าว่าซั่นเขาว่ายาเพิ่นว่าซั่น
อืม
ฮะ
เท่านั้นว่าเขาให้ยาเพิ่นว่าซั่น
ห่อยา
เออ
โอ้ยเก่งนี่
ไอ้เก่งแต่
อ่า
เอา confirm ขึ้นหนึ่งหา
ก็เพิ่มขึ้นหนึ่งหาแม่น
ประเดช หนึ่งหา
เออ
ไอ้นี่นะอามขึ้นมาเป็นหนึ่งหาเลยล่ะ
ทายทายไปแล้วปุ๊บมันเอาไปไปหมุนมึงแหมหมุนมึงในหันมึง
แมนแมนแมน
เออ
ตกลงพอดี confirm
คอนเฟิร์ม
หนึ่งหาหนึ่งหา
เดี๋ยวจะเพิ่นให้เบิ่งกันเด้อ
เออ
ให้เพิ่นให้เบิ่งก่อน